พาลูกไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์ต้องเตรียมอะไรบ้างแบบละเอียดค่ะแม่ๆค่ะที่นี่คือสวรรค์ของเด็กๆ แล้วก็สวรรค์ของ Gen Y มีปมแบบเรามากๆนะคะ เพราะว่ามีของเล่นให้เล่นเยอะมากไปค่ะ ที่นี่คือฮาร์เบอร์แลนด์นครสวรรค์นะคะ อยู่ในเซ็นทรัลนครสวรรค์นะคะ ชั้น 2 จริงๆอะเราสามารถซื้อตั๋วออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่อันนี้คือไปครั้งแรกไงไม่รู้ไงมาถึงก็มากดข้างหน้าเลยนะคะ แล้วถุงเท้านี่ไม่ต้องเตรียมไปนะจ๊ะมาซื้อถุงเท้าของฮาร์เบอร์แลนด์ข้างหน้าได้เลยนะคะ จบมันจะเป็นถุงเท้าที่มีการลื่นตรงพื้นเท้านะคะ จะ safety ทุกคนนะค่าเข้าเนี่ยเด็กเล็กและผู้สูงอายุเข้าฟรีนะคะ ใครแก่นี่ดีใจได้เลย สูง 65-80 เซน160 บาท เด็กสูง 81 ถึง 140 เซนก็ 420 บาทนะคะ ส่วนผู้ปกครองก็คนละ 160 บาท อันนี้เป็นราคาต่อ 3 ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วทุกคนก็จะได้ wristband แบบนี้มาใส่ก่อนเข้านะคะ มันจะเป็นการจัดกลุ่มอะเพราะว่าของเล่นบางอย่างคือเด็กเล็กไปก็เล่นไม่ได้นะคะ แล้วในนี้ก็จะมีล็อกเกอร์แบบล็อกได้ไว้ใส่ของด้วยนะจ๊ะ แล้วไม่ต้องกลัวหิวนะคะ ด้านในเขามีอาหาร มีน้ำดื่ม มีขนมขายจ้า จบในนี้เลย เรียกได้ว่าไม่ต้องออกไปไหนกันเลยอะค่ะ คือข้างในเนี่ยมันใหญ่โตมากจริงๆ ทุกคน เยอะจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน มีของเล่นน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับผู้ปกครอง Gen Y มีปมแบบเรามากๆนะคะ เครื่องมือช่างคือขาดไม่ได้เลย ไปที่ไหนคือต้องได้เล่น ต้องอยู่ตรงนี้นานๆนะคะ จนต้องหลอกล่อไปที่อื่นมั่งลูกไปเหอะ เดี๋ยวไม่คุ้มสำหรับแม่แล้วแม่ชอบโซนนี้สุดๆเลย คือมันเป็นโซนจำลองอาชีพที่แบบโคตรน่ารักโคตรสมจริงทุกอย่างพร้อมเล่นมาก แต่อาจจะต้องโตกว่านี้สักหน่อยนะคะ ตอนที่เป็นวัยเล่นบทบาทสมมุติอะไรแบบนี้มันจะสนุกเลยแหละ อยากจะเป็นอะไรล่ะ เป็นครู เป็นหมอ เป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง <laughs> และที่เห็นคือของเล่นเด็กผู้หญิงเนี่ยคือแบบความคิดที่มันผุดอยู่ในหัวคือแบบอยากได้ลูกสาวอีกสักคนมาไว้เล่นด้วยกัน แต่ก็อย่าแพ้เสียงในหัวฉันนะ มาถึงโซนไหนที่มีลูกบอลก็คือจะอยู่ตรงนี้นานเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นแบบลูกบอล lover I love ลูกบอล very much นะคะ สไลด์ก็ไม่เก็บแขนอ๋อแล้วด้านในนะคะ มีเก้าอี้นวดให้ผู้ปกครองด้วยเด้อบอกเลยว่าโซนต้อนรับผู้ปกครองนี่มีเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ มีห้องให้นมคือครบมากๆ ใครที่แบบว่ามีลูก2คนหัวปีท้ายปีเนี่ยมาเหอะ ส่วนโซนนี้ก็รอโตกว่านี้แล้วมากันใหม่นะคะลูก เพราะว่าแม่ชอบระบายสีมากๆเลย เราน่าจะสนุกด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นโซนเครื่องดนตรีนะคะ คือเป็นอีกโซนหนึ่งที่ลูกชอบมากๆนะ แล้วได้เห็นรอยยิ้มของลูก ลูกชอบเสียงดนตรีมากๆ ผ่านไป 30 นาทีคือพ่อไม่ไหวแล้วอะ <laughs> โซนครัวสแตนเลสนะคะ อันนี้คือเป๊ะมากแม่ชอบมาก เอ้ยไม่ใช่ลูกชอบมากนะคะ คือของเล่นมันเยอะจริงๆนะทุกคน มาโซนสาขาอาชีพอีกแล้วนะคะ แม่ชอบมากๆ คือมีคำว่าแม่ชอบมากๆเป็นประมาณพันกว่ารอบ เพราะว่าทริปนี้ที่ไปก็คือเป็นจุดมุ่งหมายของแม่โดยเฉพาะนะคะ เดินขึ้นมาก็เจอร้านอาหารญี่ปุ่นเลยอะทุกคนคือน่ารักมาก เจอทุเรียนก็ต้องแวะปอกกันสักหน่อยนะคะอ่ะเลี้ยงน้องเสียงในหัวคือกูอยากได้ลูกสาวอยากได้ลูกสาวอยากได้ลูกสาวอ่ะสนุกกับโซนของเล่นแม่ไปแล้วนะคะ มาใช้กำลังแบบของพ่อกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนของเล่นที่แบบว่าเป็นของเล่นสำหรับเด็กในวัยอันนี้เลยนะคะ ก็จะมีปั่นจักรยานนู่นนี่นั่นนะคะ มีขาไถมีสองล้อมีอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะคนมีเยอะจริงๆโอ๊ย อยากอยู่นานๆ แต่บอกเลยว่าใครไปนะคะ ต้องกินข้าวมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆก็กินในนั้นได้ แต่คือมันเย็นแล้วไง มันถึงเวลาที่เราจะต้องกลับบ้านไม่งั้นมันก็กลับบ้านเย็นกลับบ้านมืดอะไรเงี้ย ไหนใครมีแผนว่าจะพาลูกไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์บ้างคะเม้นบอกหน่อย